ครับผม พ้อกับเฮาครับ มื้อนี้เขามาเฮ็ดรถแล่นงัวนะครับ หกล้อครับ หกล้อ นี่ครับ มาเบิ่งอลังการความสวยงามนะครับ อธิบายอย่างครับ ความสวยงาม ความสวยงาม ทุกระบบมักจะจบที่เฮาเสมอนะครับ ครับ เบิ่งด้านในนะครับ เบิ่งด้านใน โอ้ เพิ่นเลสอย่างดีนะครับ เบิ่งด้านในความสวยงามเลยครับผมครับ ความยาวนี่บ่ต้องพูดถึงนะครับ 8 เมตรเป๊ะนะครับ เอามานะครับ ข้างๆ นี่ยังไรครับ ข้างๆ นี่เลสนะครับ อันนี้เป็นเลสนะครับ เป็นเลส เป็นเลส ความสวยงามประมาณนี้แหละครับนะครับ พวกก็เป็นเหล็กเลสนะครับ นะครับ ข้างเทิงเขาก็ใส่เลสนะครับ ข้างเทิงเลสนะครับ ข้างหน้ามีส่ำนี้แหละครับผม มันบ่มีหยังหลายครับ เบิ่งใต้ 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 เหล็กเต็มอาญานะครับ ข้างใต้นะครับ ฝากไว้นำนะครับ แวะใช้บริการได้ครับ วารินครับ วาริน สามารถแวะมาได้นะครับ นะครับ